สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับลิลลี่อีกแล้วนะคะไอ้ย่าอืมวันนี้นะคะก็จะมาเป็นการทำ favorite นะคะ รวม สอง เดือนซ้อนนะคะ ก็คือ April to May favorite เออ เพราะว่าเราอะไม่ได้ทำเดือนเมษา มันมีเหตุผลที่แบบทุกคนควรจะเห็นใจลิลลี่นะคะ เพราะลิลลี่มัวแต่ไปเที่ยวรูซิกตี้ซิกทุกวัน <laughs> ก็เลยไม่มีเวลาชอบนะคะ ว่าแบบชอบอะไรดีอะไรอย่างเงี้ย แบบของที่ชอบก็มีแต่ซ้ำๆเดิมๆนะคะ ก็เลยถือโอกาสวิสาสะของตัวเองนะคะ มารวมเลยแล้วกันว่า สอง เดือนที่ผ่านมาเนี่ยลิลลี่ชอบอะไรบ้างนะคะอ่าพูดมากเกินไปละเอาเออ รู้สึกว่ารำคาญเนาะอ่ะเริ่มกันเลยดีกว่า อันนี้นะคะเป็น Estee Lauder นะคะ Re-Nutriv ตัวนี้เนี่ยเป็น Regenerating Youth Serum นะคะ ราคาอาจจะค่อนข้างสูงนิดนึง แต่ว่าจะบอกว่าเนื้อของเขาคือดีมาก แล้วแบบสามารถกอบกู้เอกราชหนังหน้าของลิลลี่ให้กลับมาแบบนวลเนียนเหมือนเดิมได้ กลิ่นหอมอ่อนๆ ดูแพงดูผู้ดีนะคะ ใช้แล้วรู้สึกว่าแบบหืมอยู่แบบบนเกวียนม้านะคะ แล้วก็แบบมีสารถีคอยแบบดึงม้าอยู่เอออะไรอย่างเงี้ยอุ้ยมีความแบบกลิ่นหอมดูดีมากนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าใช้แล้วเนี่ยหน้าตึงด้วยนะคะ นี่น่าจะเหมาะสำหรับคนที่อายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปอ่ะก็จบไปแล้วสำหรับสกินแคร์เอายังไม่จบนี่หว่าล้อเล่นเอาใหม่หนึ่งสองสามแล้วก็อันนี้นะคะเป็น h a b i w a นะคะ Rose อันนี้ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็น Coconut Water Hydrating Face Mist นะคะ ก็คือจะดีมากๆเลยสำหรับคนที่มีความหนังหน้าแห้งนะอ่ะเดี๋ยวที่จะฉีดให้ดู อือหือ กลิ่น <coughs> อ้าวกินไปด้วยอันรสชาติหวานนะคะอ้าวแล้วก็เข้าคอนะคะ กลิ่นเนี่ยมีความแบบหอมนะคะ กลิ่นเหมือนกุหลาบ เหมือนเราไปเดินเล่นอยู่ในทุ่งกุหลาบนะคะ แล้วก็มีผู้ชายซื้อดอกไม้มาให้สามหมื่นดอกนะคะ ก็แบบมีกลิ่นหอมหวนชวนดมมากๆนะคะ เวลาฉีดไปแล้วรู้สึกว่าแบบหน้าเรามีความชุ่มชื้นแล้วก็ fresh มากขึ้นจริงๆนะคะสำหรับตัวนี้ อันนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะหาซื้อได้ตาม Sephora นะคะอืมขวดของเขาก็จะเป็นขวดแก้วแบบนี้ค่ะอีกอันนะคะเป็นอันนี้ อันนี้เป็นโซวาซู เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นครีมกันแดดนะคะ ที่แบบมีความดีงามพระรามแปดมาก จะบอกว่าแบบกลิ่นมันดีมาก กลิ่นมันมีความสมๆเล็กๆนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าใช้ไปแล้วหน้าไม่มันนะคะ แล้วก็ไม่ได้ทำให้หน้าแห้งมากขึ้นด้วย หรือว่าเป็นขุย ที่สำคัญคือลิลลี่ไม่ได้กลิ่นของแอลกอฮอล์นะคะ รู้สึกว่าตัวนี้เป็นครีมกันแดดที่ให้ความชุ่มชื้นได้ดี แต่ไม่ทำให้หน้ามันนะคะ ดังนั้นคนที่กำลังมองหาครีมกันแดดอะไรดีๆสักอันเนี่ยลิลลี่แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ ลองใช้แล้วรู้สึกประทับใจจริงๆ กลิ่นมันดีจริงๆ มันไม่เหม็นครีมกันแดดเหมือนที่แบบอันอื่นมันเหม็นนะ กลับมาที่ราคา soft ๆกันบ้างนะคะ ตัวนี้เป็น Burt's Bees นะคะ อันนี้เป็น Pomegranate Moisturizing Lip Balm อันนี้เป็นอะไรที่ลิลลี่ชอบมาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วนะคะ ตั้งแต่สมัยแบบ มัธยมอ่ะใช้หมดไปไม่รู้กี่แท่งแล้วอ่ะแล้วก็รู้สึกว่าแบบดีใจมากที่มีโอกาสได้กลับมาซื้ออันนี้อีกอันนี้ซื้อมาจากฮ่องกงนะคะใช้แล้วปากชุ่มชื้นมากแล้วก็กลิ่นของเขาคือกลิ่นหอมรู้สึกว่ามันไม่เหนียวเหนอะปากจนเกินไปนะคะแล้วก็ซึมเข้าสู่ปากได้อันนี้ราคาไม่แพงด้วยนะอันนี้ถ้าเกิดไปซื้อตามร้านที่อาจจะพบที่ราคาประมาณร้อยถึงสองร้อยบาทคือราคาไม่แพงเลยแต่ถ้าเกิดสมมติไปซื้อในห้างอาจจะอยู่ที่ประมาณสามถึงสี่ร้อยบาทนะคะก็ยังไม่แพงอยู่ดีคือถือว่าดีเป็นลิปมันที่เหมาะสำหรับการลงทุนนะคะแล้วก็ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ ชอบอะไรอีกดีวะกูอ่ะทีนี้นะคะมาอยู่ในหมวดของ base makeup นะคะที่ลิลลี่ชอบก็จะเป็นตัวนี้ค่ะเป็น cushion ของ Super Face นะคะ Zoom In Mesh Cushion เบอร์ที่ลิลลี่ใช้เป็นเบอร์ ศูนย์หนึ่ง Light นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สามบวกค่ะอันนี้นะคะเป็นของเกาหลีนะคะโดยจะสั่งซื้อได้จากเว็บ Caris นะคะเดี๋ยวลิลลี่จะถึงทิ้ง เดี๋ยวลิลลี่จะทิ้ง <laughs> เดี๋ยวลิลลี่จะทิ้งมันกลายเป็นภาษาอีสานได้ไงข่อยสิงงหมดแล้วก็อันนี้นะคะเดี๋ยวลิลลี่จะทิ้งแบบช่องทางการติดต่อไว้เออช่องทางการสั่งซื้ออะไรอย่างเงี้ยไว้ตรง description box นะคะพอเปิดมาเนี่ยก็จะเป็นแบบ super face แบบนี้นะอ่ะแล้วก็เป็นพับแบบนี้นิ่มๆนะคะแล้วก็ตรงเนี้ยเนื้อของเขาจะไม่เหมือนแบบ cushion ทั่วไปมันจะเป็นเนื้อตาข่ายแบบเนี้ยแล้วคือใช้แล้วรู้สึกเหมือนพุดดิ้งนุ่มนิ่มมากอะแล้วแบบอันเนี้ยคือใช้แล้วต่อให้หน้าแหกขนาดไหนอะมันก็ไม่เป็นขุยไม่เป็นคราบคือเป็นอะไรที่แนะนำ recommend สุดๆอันเนี้ยต้องมี มารองพื้นจะบอกว่าอาจจะไม่เห็นรองพื้นใน favorite ของลิลลี่นานเพราะลิลลี่เป็นคนที่ไม่ได้อินกับรองพื้นขนาดนั้นนะคะแต่ว่าอันนี้คือดีมากอันนี้เป็น Giorgio Armani นะคะ Luminous Silk Foundation ลิลลี่ใช้เป็นเบอร์สี่นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีกับใบหน้ามากนะคะเพราะว่าเนื้อของเขาเนี่ยค่อนข้างคุมมันได้ดีเหมาะสำหรับวันที่เราจะไปเที่ยว festival หรือว่าเที่ยวงานอะไรที่แบบต้องการความติดทนรวมถึงงานกลางแจ้งต่างๆสีนี้อาจจะค่อนข้างเข้มกว่าสีผิวลิลลี่สักนิดหนึ่งนะคะแต่ว่าก็ถือว่าเวลาใช้หน้ามันก็ไม่ลอยดีแล้วก็รู้สึกว่าสีรองพื้นของเขาไม่ค่อย drop ด้วยนะคะก็อยู่ติดทนกับใบหน้าดีนะคะเออเนื้อของเขาอะพอแบบเราเกลี่ยแล้วอะมันก็จะค่อนข้างเกลี่ยง่ายนะคะแล้ว finish ของเขาก็คือมันจะไม่มันมันจะแบบติดไปกับผิวแล้วก็ดูเป็นผิวไปเลยนะคะแล้วก็ไม่ให้ look ที่ดู matte จนเกินไปเรียกว่าค่อนข้างเหมาะสำหรับคนที่มันมีรอยอะไรต่างๆอาจจะเป็นการปกปิดแบบ medium นะคะแล้วเราสามารถ buildable ไป to full ได้ เฮ้ยเหนื่อยเว้ย คันคันเออ Beauty Buffet นะคะโคตรดีดีแบบชิบหายวายป่วงบอกเลยอันนี้เนี่ยบอกเลยนะคะว่าชูก็ชูชีก็ชีนะคะเจออันนี้เข้าไปไม่ใช่พี่อาชีนะคะหมายถึงชีเซโด <laughs> อันนี้เป็นมุกแบบห้าบาทสิบบาทอ่ะอันนี้เนี่ยเป็นที่ดัดขนตาที่แบบดีมากอันละประมาณแบบร้อยกว่าบาทอะไรเงี้ยแล้วดัดขนตาให้แบบ มันขึ้นไปอย่างเงี้ย จนแบบเก้าสิบองศาดูดูดูขนตาลี่คือแบบปกติขนตาลี่จะแงบลงอย่างเงี้ยแต่พอใช้อันเนี้ยมันแบบขึ้นไปอย่างนี้ได้นะคะแล้วราคาไม่แพงด้วยนะคะเวลาใช้เราไม่ค่อยหนีบหนังตาบางทีลี่โง่ไงแบบหนีบไปหนีบมาแบบหนีบหนังตาอย่างเงี้ยตาอาจจะบอดได้แต่ว่าอันเนี้ยเหมือนแบบมีการป้องกันแบบคิดไว้ให้แล้วสำหรับคนที่ไม่ค่อยฉลาดนะคะว่าแบบเออเนี่ยใช้แล้วจะไม่หนีบหนังตาแต่ว่าก็อย่าระวังนะคะถ้าเกิดโง่เกินไปนะคะไอ้นี่ก็ช่วยอะไรไม่ได้นะคะก็ต้องแบบมีสติสัมปชัญญะในการใช้ที่ดัดขนตานิดนึงอืม Beauty Buffet นะจ๊ะของคนไทยใช้ดีใช้ไรกว่าเดิมจ้า อันนี้นะคะเป็นของชาวญี่ปุ่นนะคะซูชิคิโยมิคาวาอินะคะอันนี้เนี่ยลิลลี่ซื้อตามพี่ไอซ์พาดีนะคะเป็นยี่ห้อ K Palette อันนี้ไปซื้อกับพี่ไอซ์มามันเป็นลายแบบลาพันเซลมุ้งมิงนะคะเห็นเขาซื้อก็เลยแบบอยากได้ตามเขานะคะก็เลยซื้อมาด้วยมันเป็นที่เขียนคิ้วแบบอายไลเนอร์นะคะซึ่งจะบอกว่ามันดีแล้วมันก็เข้ากับลิลลี่มากๆเลยอะคือมันเป็นเนื้ออายไลเนอร์แบบเขียนคิ้วแบบเบาๆอย่างเงี้ยคือแบบมันจะแบบไม่ได้ออกสีหนักมากอะมันจะเป็นสีออกแนวเทาๆอะพอใช้เรารู้สึกว่ามันสามารถสร้างมิติให้กับขนคิ้วได้จริงนะคะที่สำคัญคือมันติดกับบริเวณขนคิ้วของลิลลี่ได้ดีด้วยอีกด้านหนึ่งนะคะจะเป็นแบบฝุ่น powder แบบนี้ค่ะก็คือจะเป็นสีแนวที่แบบไม่มีสีแดงมาผสมลิลลี่ไม่ชอบเลยเวลาที่แบบขนคิ้วของเรามีความแดงอะไรเงี้ยมันจะดูตลกอะถ้าเกิดเราไม่ได้ทำผมสีแดงจริงแล้วแบบน้ำตาลเฉดแดงอยู่บนคิ้วมันจะฮามากเวอร์คือแบบเราแบบขายสวยเราไม่ได้ขายขำใช่ปะอันนี้ก็คือแบบทำให้แบบเราดูแบบแพงได้นะคะมันจะมีความแบบน้ำตาลเทานิดๆในส่วนของลิปสติกนะคะลิลลี่ใช้ลิปสติกเดิมๆเยอะแต่ว่าอันนี้เป็นอันหนึ่งที่ลิลลี่ค้นพบว่ามันดีมากถูกและดีมีจริงสัตว์สี เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ Liquid Lip นะคะสีที่ลิลลี่ชอบนะคะคือเบอร์สองศูนย์สี่ Summer Terracotta ก็เป็นสีที่ลิลลี่ทาอยู่ตอนนี้เลยนะคะรู้สึกว่าเนื้อของเขาว่ามันดีแล้วก็กลืนไปกับปากได้ดีนะคะเวลา blend มันสามารถ blend แล้วก็เกลี่ยสีง่ายนะคะคือกลิ่นอาจจะไม่ได้ชอบมากขนาดนั้นมันก็จะเป็นกลิ่นที่ไม่ได้เหม็นแต่ก็ไม่ได้หอมเป็นกลิ่นแบบสดชื่นสดชื่นหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอทาบริเวณปากแล้วรู้สึกว่ามันไม่ทำให้ปากเป็นคราบแล้วก็ปิดเนื้อสีของปากได้มิดนะคะเวลาเราใช้แบบนิ้วเกลี่ยๆมันจะดูเป็น feel เกาหลีหรือว่าถ้าเกิดสมมติใครอยากได้เป็นสายฝอสามารถทาให้มันเต็มริมฝีปากได้เลยเออมีความดีมากของคนไทยคือดีมากคือ เป็นอะไรที่แบบควรค่าแก่การมีมากนะคะนอกจากนี้มีสี Innocent Pink อีกสีหนึ่งที่สวยนะคะแต่ถ้าเกิดถามว่าลิลลี่แนะนำสีไหนลิลลี่แนะนำสีนี้นะคะเพราะว่ามันจะทำให้คนที่แต่งหน้าไม่เยอะมากอะหน้าดู bright ดูกระจ่างใสเออลอยไปถึงดาวอังคารดาวพลูโตหันมาก็คือแบบใครกำลังบงการนาซาอะไรเงี้ยคือเห็นหน้าเราหมดเลยจากพื้นดินนะคะเพราะว่าสีปากของเราเนี่ยโดดเด่นชัดเด้งมากอะ อันนี้นะคะเป็น Benefit The Blush Bar นะคะ อุ้ยดูสิมันเป็นสีชมพูน่ารักแบบนี้นะ แล้วพอเปิดมานะคะ ก็จะมีกระจกแบบนี้ด้วยนะ ก็จะมีหลายสีมาก จะบอกนะคะว่าอันนี้มันเป็นขนาดจริงทั้งหมดเลยนะ เออ อุ้ยแล้วในนี้ราคาแค่ สองพัน กว่าบาทเองนะ แล้วในขณะที่ตลับจริงอันนึงเป็นพัน อุ้ยไปซื้อได้ไงเนี่ย เป็นลิลลี่ลิลลี่ซื้อไปสิบอันเลยค่ะล้อเล่นซื้ออันเดียวก็พอนะมีหน้าเดียวอะมาดูอันนี้ต่อกันมันจะกระซิบกระซาบทำไมเนี่ย ก็ <laughs> มันก็เป็นคลิปเดียวกันแล้วจะกระซิบทำไมวะ อ่ะก็นี้นะคะก็จะเป็นสี California Gold Rush นะคะ Dandelion Hula แล้วก็ Rockateur เป็นสีที่สวยมากบอกเลยแล้วอันนี้ก็เป็นแบบแปรงนะคะ เห็นแปรงหน้าตาดูกากแบบนี้บอกเลยมันไม่ได้กากนะ มันดีมาก เป็นแปรงที่ใช้ได้จริงรับรองว่าแบบปัดแล้วสีนวลละมุนตุนมากๆนะคะ แถมไม่บาดหน้าอีกด้วยอ่ะ Hula นี่ทุกคนไม่ต้องพูดเยอะแล้วนะคะ ทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันเป็น bronzer ที่ดีงามพระรามแปดนะ สีร็อกนี่เป็นสีที่แบบอุ้ยสวยอุ้ยเห็นแล้วแบบอุ้ยมันเป็นแบบเงี้ยโอ้มันดี คือสีมันสวยไงเออก็ไม่ต้องมีอะไรพูดเยอะเนาะดู Dandelion ดิโหสีดูอ่อนต่อโลก สีดูแบบ innocent สุดๆ สี Gold Rush เป็นสีที่ออกมาใหม่บอกเลยว่าแบบหืมปัดไปนึกว่าอยู่บ้านคาร์ดาเชียนดิดูดิแต่ละสีคือแบบอู้ดูแพงปัดแล้วดูตุ่นดูนัวกำลังสุขภาพดีเลยนะคะ สีแคลิฟอร์เนียเนี่ยอาจจะดูจัดเจนต่อโลกนิดนึง แต่ว่าบอกเลยว่าสีส้มสดใสแบบนี้มันจะช่วยทำให้ลุคของเราดู complete ได้ เพราะฉะนั้นนะคะน้องอันนี้นะคะเป็นอะไรที่ควรมีมากๆนะคะ นอกจากแพ็กเกจน่ารักแบบนี้แล้วยังได้ขนาดจริงทั้งหมดด้วยอ่ะควรไปซื้อเลยอ่ะซื้อเป็นของขวัญซื้อเป็นอะไรก็ซื้อไปเถอะเป็น Petit Bijou นะคะ กลิ่น Cotton Snow ของ Etude House นะคะ คือกลิ่นแบบหอมมาก คือนี่เป็นคนที่แบบชอบ Cotton Snow อยู่แล้วของ Etude ใช่ปะอันนี้มันไม่ใช่ Cotton Snow เพราะว่าหยิบผิด อันนี้เป็นกลิ่นอะไรสักอย่างหนึ่ง Baby Bubble หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง อันนี้ก็คือแบบหอมมาก ชอบแบบลายนี้ของ Etude มาก เพราะว่ากลิ่นมันเหมือนหอมเหมือนเด็กอะแต่อันเนี้ยคือเป็นกลิ่น Cotton Snow ฉีดไปแล้วโคตรเป็นแป้งเด็ก ชอบใช้อันนี้แบบฉีดกับชุดนอนอะฉีดบริเวณแบบพรมพรมบริเวณหมอนอะไรเงี้ยทำให้กลิ่นดูแบบ lullaby and good night มากเลยนะคะ ไม่มีใครรู้จักเพลงนี้หรอก คือตอนเด็กๆเนี่ยแม่จะต้องแบบกล่อมลิลลี่ด้วยเพลง Lullaby and Good Night อันนี้ก็แต่งขึ้นมาเองนะคะ แม่อาจจะไม่ได้ร้องเพลงนี้แต่แม่ร้องเพลงอะไรสักอย่างนึงแต่รู้สึกว่าถ้าเกิดตัวเองเป็นแม่ตัวเองจะร้องเพลงนี้ให้ลูกฟังแน่ๆเพราะว่าลูกจะได้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะโอ๊ยชอบอันนี้มากเลยนะคะกลิ่นนี้คือดีงามพระรามแปดมากนะคะ ใครชอบกลิ่นแป้งเด็กนะคะ สามารถไปหาซื้อได้ที่ Etude นะคะ ราคาประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาท เออนี่จะรีบพูดไปไหนนี่ก็ไม่ได้รีบไปไหนเลยแต่ว่ารีบพูดทำไมก็ไม่รู้ อันนี้นะคะเป็น Sanctuary Spa นะคะ เป็นอะไรที่ดีมาก อันนี้สามารถหาซื้อได้ที่บูธทุกสาขาเลยนะคะ หอมมากจริงๆนะคะ กลิ่นดีอะค่ะ คือดมแล้วอารมณ์ดีนะคะ ถ้าเกิดสมมุติใครอารมณ์เสียแบบสมมติบ้านใครขายของอะไรเงี้ยลูกค้าอารมณ์เสียแล้วแบบเฮ้ยอีนายโง่เฮีย อ๋อผมรอได้ครับอะไรเงี้ยเออมันก็จะมีการแบบที่ทำให้ลูกค้าเขาแบบใจเย็นขึ้นนะคะ ใครแบบขายของขายอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำให้ทาครีมนะคะ แล้วเวลาลูกค้าอารมณ์เสียก็ยัดจมูกลูกค้านะคะ อันนี้ก็จะทำให้ลูกค้าตบต่อยออกมา <laughs> ล้อเล่นอาจจะทำให้ลูกค้าอารมณ์ดีขึ้นนะคะ เราได้กลิ่นอย่างเงี้ยรู้สึกผ่อนคลายสบายใจนะคะ อ่า เฮ้ยเดือนหน้าเนี่ยลี่ก็จะไปถ่ายที่อเมริกาบ้านเกิดเมืองนอนที่ไม่เคยไปของเอลี่จริงๆก็ไม่ใช่บ้านเกิดของเอลี่หรอกเป็นบ้านเกิดของใครก็ไม่รู้แต่เอลี่ก็อยากจะมีส่วนร่วมในประเทศของเขานะคะ จริงๆลี่เป็นลูกครึ่งอังกฤษแต่ว่าเอลี่ก็ต้องระหกระเหินไปอเมริกาไอ อเมริกิวสหรัฐอเมริกิวกิว ใน สามสี่ เดือนข้างหน้าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสถานที่นิดนึงก็จะบอกให้ทุกคนเตรียมใจไว้นะคะ เมื่อเห็นเธอเดินจากไปแล้วตัวฉันก็ทำได้แค่เพียงต้องยอมรับความจริงนะคะอ่ะอ่ะก็ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิป Favorite April to May นะคะ ก็อย่าลืมติดตามช่อง Lily Nawiya นะคะ จะได้เห็นความหฤหรรษ์ของชีวิต Lily นะคะ ว่ามันจะต้องตกขเมงตกกระไดพลอยโจรไปถึงไหนอ่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
In the way. And I know.